อกับเขาทีไรจะชอบพาเอานักฟุตบอลมาด้วยทุกทีนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเจ ซันชิโร่ค่ะ
See me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time.
เขาบอกว่าไม่ถนัดเลยเดินแบบตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะตรงกลางก่อนค่ะตรงกลางนี่ค่ะ นายแบบมือใหม่นะคะ
Give it to me, I'm worth it.
โอ้โห ไม่ถนัดเดินแบบครับ
I'm worth
แต่ถนัดโยกครับ
Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.
กลับไปก่อน
Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it.
แล้วก็ ขอเสียงปรบมือให้กับดีเจ Talk Talk ทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับดีเจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครอยู่ข้างล่างชูมือขึ้นค่ะชูมือขึ้นปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย
Let me hear the fucking bass!
แล้วก็มาถึงดีเจสุดพิเศษของเรา อยากเจอไหมคะ อยากเจอเมสซี่เจไหมคะ ถ้าอยากเจอขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย ไม่ได้เบาไป ถ้าเบาอย่างนี้เมสซี่เจไม่ออกมานะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเมสซี่เจอีกครั้งหนึ่ง โอเค ขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเจเมสซี่เจค่ะ ขอเสียงหน่อย โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับเมสซี่เจอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เชิญดีเจทุกท่านหน้ากระดาน ยืนแถวหน้ากระดานเลยนะคะเมสซี่เจไปไหนมานี่ เชิญค่ะด้านหน้าเลยอ่าดีเจของเรา ยืนเรียงแถวหน้ากระดานเลยนะคะ เอาล่ะ และนี่คือ มานี่เร็ว เอาล่ะนะคะโอ้โหอะไรเนี่ยบอยถ่ายรูปนี้เลยเหรอ เอาล่ะนะคะก็วันนี้พวกเราทุกคนเนี่ยก็มีโอกาสได้มาเจ เจอกันนะคะ คุณซันจิโร่แล้วก็ดีเจแมสซี่เจเป็นดีเจในสังกัด เก้าห้าเก้า นะคะ ภายใต้สังกัด เก้าสี่ มาคู่ เดี๋ยววันนี้เราก็อยากจะรู้เนาะว่าทั้งคู่เนี่ยมาจัดรายการหลังจากเป็นนักบอลแล้วเนี่ยมาจัดรายการเป็นนักฟุตบอลจัดเป็นดีเจอ่ะเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็เกมเมอร์ทุกคนนะครับ ก็รู้สึก รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน Talk Talk ครับ
เดี๋ยวพูดพูดพูดอะไร
ทุกคนเลย
ไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ความความจำสั้นด้วยเนี่ย
อ่ะ
ครับก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในแบนเด็กทุกคนนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆดีเจทุกคนด้วย ก็ ขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้เป็นส่วนหนึ่งได้เป็นดีเจครับ ก็เวลาว่างก็ได้มาเจอพบปะกับ ทุกคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณคำตอบด้วยนะฮะ จัดส่วนใหญ่ก็จะมาสองทุ่มแล้วแต่ว่าคิวเขาซ้อมเสร็จเมื่อไหร่ผมก็จะล็อกตัวเข้ามา
อ๋อล็อกคอเลยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ ถูกต้องฮะ ก็เวลาจัดก็ยังไงฝากฝากฝากมาดูด้วยแล้วก็พี่ๆน้องๆดีเจทุกท่านด้วยนะฮะฝากเขาไว้ด้วย
ค่ะ น่านะคะ
แล้วไปกด กดติดตาม
ค่ะยิ่งช่วงนี้เขามี วี ไอ พี เจมี วี ไอ พี กี่คนอ่ะแต่ส่วนมากเจจะมาแต่ว่าสกายเนาะ มีคนเดียวคือใครคะ วี ไอ พี เจคือใครคะ อะไรนะ
ผมกดเองครับ
นี่ไงกดเองด้วยนะคะอ่ะก็ไปกด วี ไอ พี ให้กับแมสซี่เจได้นะคะซึ่งวันนี้ดีเจท็อปท็อปและแมสซี่เจเดี๋ยวมีของมาฝาก นะคะอ่ะคนละหนึ่งตัวหนึ่งตัวใครอยากได้มาด้านหน้าเลยนะคะ กระจัดกระจายได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะถ่ายรูปกับแมสซี่เจเดี๋ยวแวะไปที่บูธทอล์กทอล์ก
โย
เอาล่ะใครอยากได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนนะดีเจทุกคนกลับหลังหันค่ะ ดีเจทุกคนกลับหลังหันนะคะ
G G G G
นี่
D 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 J
โอเค ข้างล่าง ข้างล่างอยากได้ไหมขอเสียงหน่อย โอเค นะคะ เดี๋ยวพอนับหนึ่งสองสามแล้วโยนนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโยนอ่ะขอรูปบนเวทีรูปหนึ่งได้ป่ะ แบบรูปอย่างเงี้ย
ยังไงครับ
มามายืนแล้วก็ให้พี่เขาถ่ายให้หน่อยรูปหมู่เออแต่เราต้องย่อกันนิดนึงนะข้างหลังจะไม่เห็นข้างหลังเดี๋ยวตอนเขาถ่ายรูปชูมือกันด้วยนะ โอเค โอเคหนึ่งต้องย่อไหมหนึ่งเอาถอยหลังถอยหลังถอยหลังนิดนึงระวังตกเวทีนะคะ โอเคเอาหนึ่ง ข้างหลังพร้อมแล้วช มือนะ วู้ หนึ่งสองสาม โอเค นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามแล้วโยนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับดีเจ Talk Talk ด้วยนะคะ ขอบคุณแม็กซี่เจขอบคุณดีเจทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บูธ Talk Talk นะคะเอาล่ะ ดีเจ Talk Talk ของคุณพี่ ลงเวทีตรงนี้เลยก็ได้นะคะจะได้ใกล้หน่อยนะคะ เออ เดี๋ยวขอเชิญขอเชิญการ์ดของพี่พาดีเจไปที่บูธด้วย นะคะอ่ะเชิญค่ะเป็นการ์ดค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณทุกคน